มีผัวอยู่คนนึง แรกๆก็เหมือนจะดี หลังๆมากลายเป็นไอ้หมา ไอ้หมาสมหมาย
เมาอีกแล้วไงเมียแกก็ด่าเราดูปาก
ออกไปเมาตั้งแต่เย็นกลับบ้านมาอีกทีก็เช้าให้เป็นขี้ปากชาวบ้านเขากัน เมาเสร็จก็ไม่ไว้หาเรื่องต่อยตีกับเขาไปทั่ว คนอื่นก็พลอยเดือดร้อนไปหมด
ปล่อยมันไป
อะไรเกะกะวะ ไหนบอกว่าไม่มีผัววะเหี้ยหน้าแทบหัก
โอ้ยผัวประเสริฐของอีใหม่ ไหนดูหน้าทีเนี่ย วันๆหาแต่เรื่องให้เป็นขี้ปากของชาวบ้านอุ๊ย เบื่อโว้ยอยากได้ผัวใหม่
โอ้ยเชี่ย เก็บแล้ว
ขโมยเงินก็บ้าง มากน้อยก็ตามที่มันจะหาเจอนั่นแหละ
20 บาท ยังไม่พอค่าหัวพอร์ตเลย แก่แม่งโคตรจน ก็ยังดีวะ
โอ้ยจะรวยไหมวะ
รวยดิ
มามามาตาละบาท2 บาทรวยแล้ววันนี้
มามามา เย้
อย่างตึงครับ
กูลง5 บาท
ได้เงินไปก็เอาไปผ่านเล่นไพ่กับพวกขาไพ่ของมันอะ
อุ้ยมึงไปรวยมาจากไหนไวะไอ้เทิด
เมื่อวานเพิ่งได้มาเต็มๆเลย
ถูกหวยเหรอวะ
ขโมยเมียมาเนี่ย
เฮ้ย ครับผม
หวาน
มา มามามา เฮงเฮงเฮงรวยรวย
เชี่ยหมดตูดอีกแล้ว
โอ้ย
อะไรวะ
อย่างมึงเลี้ยงหมดแล้วของกูล่ะ
เอ้ยแต่กูได้นะเว้ย
หมดของจริง
เจ้าจัดไพ่ปะเนี่ย
เออ เจ้าได้เท่าไหร่วะ
อุ้ย
เชี่ย ได้เหรอวะ
อะไรวะ
โอ้
อุ้ยอุ้ยเพื่อน
เฮ้ยเป็นไรวะ เป็นไรวะเป็นไรวะ
แป๊บว่ะ
เมียมึงโทรมาอีกแล้วแน่เลยใช่ไหมเนี่ย ได้บูชาแน่
ใช่วะแป๊บนะเว้ยฮัลโหลโทรมาไหมวะ
ออกไปไหน
มาลงทุนดิ มาหาเงิน อยู่ห้องก็ไม่รวย อยู่ทำไมวะ แค่นี้นะเว้ยไม่ต้องโทรมาขัดลาบว่ะ แม่ง
แต่ที่แน่ๆกูได้นะเว้ย
ไม่เป็นไรมาลงทุนต่อ
มายืมหน่อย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 ใครมี
กูได้ กูพูดอยู่
โอ้ยโอ้ยได้อะไรวะ
บ้านมันก็ไม่คิดจะอยู่หรอก ไม่เล่นไพ่ก็ออกไปกินเหล้ากับเพื่อน
เฮ้ยของกูยังมีอยู่เฮ้ยขอมาอยู่วะ
ไปเว้ย ไว้เพื่อน
ไป
ไป หมดเว้ย
ขอบ้างขอบ้าง
ขอหน่อยดิ ไอ้สมหมายมึงเทเร็วดิวะ
ไอ้หมา
ไหวเหรอวะ
เออหูเพื่อน
กินไปเถอะกินไปเถอะ
โอ้ย
ของเยอะแยะ
เนี่ยจะพอปะวะ
หมดเว้ยหมดเว้ยอะไรวะ
แก้วกูใหญ่กว่ามึงตั้งเยอะ
แก้วเท่ากะละมัง
ชนชนชน
โอ้ยกูกินไปแล้วมาเติมดิเติมดิ
โซฟา
เฮ้ยหมายมึงเมาปะวะ
ไม่เมาไม่เมา
เอาอีกอันดิวะ
เออของกูอย่าลืมนะว่า
เฮ้ยแก้วนี้ก็หมดแล้ววะ เออ ไอ้โผมึงกลับบ้านเถอะ
ร้อนคอหมดแล้วเนี่ย
เมีย
โอ้ยกับแก้มหมดแล้วว่ะ
จะไปเรียนบัตรรอไหวเหรอวะ
โอ้ยชิวชิว
เออ
กับแก้มหมดอ่ะ
ดูไอ้พงษ์เถอะด้วยไม่ต้องมาสนใจ
กับแก้มหมด
กูมีกับแก้มแล้วเว้ย
กับแก้มกับแก้ม
ไงเพื่อน
หมดอะไรนี่ไงคอนเฟ่
เอ้ยนี่
เฮ้ยมันกินไม่ได้มันกินไม่ได้
อร่อยกินไหม
ไม่กินไม่กินไม่กิน กินไหวเว้ย
มากับแก้มเร็ว
เงินไม่พอมาขอให้เราก็ไม่ให้แล้ว ก็เอาข้าวของที่มีไปแลกเป็นเงิน ต้องไปตามเอาคืนมาไม่หวั่นไม่ไหว
คันนี้สัก11,000ค่าตัว
10,000เดียวเองเหรอ
มันก็ได้เท่านี้แหละ เอาไหมล่ะ
10,000ก็ยังดี
เอาเลขบัญชีมา
ฉันน่ะก็ไร้หนทางไปหมดแล้ว จนต้องไปปรึกษาเพื่อนที่เป็นทนาย
อ้าวใหม่เป็นไงบ้าง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลยเนี่ย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแกช่วงเนี้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
แกสมหมายผัวฉันนะสิผัวเทวดาของฉันน่ะ วันๆมันไม่ทำอะไรเลยแก ตื่นเช้ามามันก็ไปเล่นไพ่ผ่านเงินผ่านทองฉัน ตกเย็นนะ มันก็ไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนมัน งานการมันไม่เคยคิดจะช่วยฉันทำเลย ฉันเนี่ยพูดแล้วก็ปวดหัวปวดหัว ล่าสุด มันไปโดนหลอกให้เซ็นสัญญาอะไรก็ไม่รู้ ฉันน่ะต้องไปใช้หนี้ให้มันอีกเนี่ยญาติมันก็ไม่เอามันแล้วแก ฉันเนี่ยต้องดูแลมันคนเดียว แกว่าฉันจะทำยังไงดีวะ
จากที่ฟังก็หนักอยู่นะ เอางี้เราว่าใหม่เนี่ยไปยื่นคำร้องต่อศาลให้ศาลท่านพิจารณา ไอ้ผัวแกเนี่ยเป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถดีไหม
แล้วบุคคลเสมือนไร้ความสามารถนี่มันเป็นยังไงล่ะแก
ก็บุคคลเสมือนไร้ความสามารถเนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่มีร่างกายพิการหรือจิตใจฟั่นเฟือนประพฤติสุรุ่ยสุร่ายติดสุราแบบหนักเลย
อืม
ฉันว่า ผัวแกก็เข้าข่ายอยู่นะ
ก็จริงแล้วมันช่วยฉันยังไงล่ะแกฉันไม่ค่อยมีความรู้อ่ะ
ก็ถ้าศาลท่านพิจารณาผัวแกให้เป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถใช่ไหมบุคคลเสมือนไร้ความสามารถเนี่ยเป็นบุคคลที่ต้องอยู่ในการดูแลของผู้พิทักษ์ถ้าเกิดว่าจะทำนิติกรรมอะไรเนี่ยต้องได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์เสียก่อนมิเช่นนั้นผลของการทำนิติกรรมเนี่ยจะเป็นโมฆียะฉันว่าก็โอเคนะแกจะได้ไม่ต้องคอยกังวลด้วยว่าผัวแกจะไปก่อนิติกรรมอะไรที่จะต้องส่งผลให้แกแล้วผัวมา รับใช้ย้อนหลัง
อืมมันเป็นอย่างนี้นี่เองฉันก็เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละ
อืม ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวก็จะคอย ว่าความให้โอเค
นางสมหมายแกเตรียมตัวขึ้นศาลกับฉันได้เลยเรามีเรื่องต้องคุยกัน ขอบคุณมากนะแก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นแหละเดี๋ยว
อืมไม่ได้เจอกันนานมากเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยว่าความให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไว้เจอกันวันขึ้นศาลนะแกนะ
โอเค
บ๊ายบาย
โอเคเดินทางกลับดีๆ
ขอบคุณนะ
ก็อย่างที่ศาลท่านตัดสินแหละต่อจากนี้ไปผัวแกเนี่ยเป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถส่วนแกเองเนี่ยก็เป็นผู้พิทักษ์ถ้าเกิดว่าผัวแกจะไปทำนิติกรรมอะไรเนี่ยก็ต้องขออนุญาตจากแกเสียก่อนไม่งั้นผลของการทำนิติกรรมเนี่ยก็จะเป็นโมฆียะ
โอเคครับคุณทนาย
เข้าใจไหม
โอ้ย
ทำตัวให้มันดีๆนักล่ะไม่งั้นฉันจะจับเธอไปปล่อยวัดซะนะ
เอาครับ
ใช้ไม่ได้ผัวคนเนี้ย
นี่ป้าป้าป้านี่รู้หรือเปล่าว่านางใหม่ฟ้องผัวตัวเอง
แล้วผัวเขาคือใครอะ
อ๋อไอ้หมายวงไพ่ข้างๆเราไง
ไอ้ใหม่คนที่ตะโกนด่าลั่นซอยอะนะ
เออไอ้ไหมนั่นแหละ ใช่ที่มันเสียงดังๆอ่ะ
ส่วน ส่วนผัวมันก็คนที่โดนชนพวกเราอะนะ
ใช่จ้ะวันคนนั้นแหละคนนั้นแหละ
อือหือก็น่าอยู่หรอกมันฟ้องผัวตัวเองเหรอ
เออ
นี่เห็นยี่ใหม่นะด่ามันทั่วซอยไปหมดเลย
เออด่าทุกวันปวดหูหมดแล้วเนี่ย
จริงคนบ้าอะไรฟ้องผัวตัวเองฉันก็เพิ่งเคยเห็นวันนี้แหละ จริง
ใช่ใช่ฉันก็เพิ่งเคยเห็นวันนี้แหละคนอะไรก็ไม่รู้สอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านงานการอะมีทำบ้างไหมฮึ
ใช่ใช่ใช่
จริงจริงจริง
วันๆเนี่ย
เออ
จริงใช่ใช่
ข่าวสารชาวบ้านเนี่ยรู้ทุกเรื่อง
เห็นด้วย
จริง
เรื่องตัวเองรู้บ้างไหมจ๊ะ
จริงจริงเออก็จริง
ใช่จ้ะคุณก็พูดก็ถูก
จริงแต่ว่า
แต่ว่า
ใครพูดอ่ะ แกพูดเหรอ
ไม่
ฉันฝนจะตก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 
ไปตลาดกันไปตลาดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งก่อนเดี๋ยว
จ้าจ้ามาแล้วจ้า เอ้ามาทำอะไรกันเนี่ย
เอ้าพี่ใหม่แล้วพี่สมมาอยู่ไหมอ่ะ
อยู่นอนอยู่ในห้องอ่ะ ไอ้หมายตื่นมีคนมาหา
พี่หมายครับคือว่าพวกผมจะเปิดร้านไก่ทอดหน้ามอครับคือว่าผมอยากจะชวนพี่มาร่วมลงทุนด้วยครับรายได้น่าจะดีเลยนะครับพี่เพราะว่าอยู่ในหน้ามหาลัยเลย
เฮ้ย
พี่ลองเอาไปอ่านกัน
เรื่องเงินเรื่องทองเหรอวะ เข้าหูเลยว่ะ
แน่แน่ จำไม่ได้หรือไงที่ศาลเขาบอกว่าจะทำนิติกรรมอะไรฉันต้องเป็นคนอนุญาตก่อน
มาขัดลาภอะไรวะ
ลองดูสิ
เปิดปากกาก่อนเลย
อืมงั้นฉันอนุญาตให้แกทำแล้วอย่าไปผ่านเงินผ่านทองอีกล่ะ
อนุญาตเหรอ อนุญาตแล้วใช่ปะ
เอออนุญาตแล้ว
เอาล่ะพี่ใหม่เขาเป็นคนดีแล้วเชื่อใจได้
จริง
เอออนุญาตแล้วเซ็นซะ
เซ็นแล้วเว้ย เสร็จแล้ว
นี่มาฉันเป็นพยานให้ ไอ้พวกนั้นอ่ะขอพยานคนหนึ่งดิมาเซ็นสัญญาให้ฉันหน่อย
ไปแกไปเลยฉันกำลัง
จ้าฉันไปเองจ้า ตรงนี้เหรอจ๊ะ
จ้าตรงนั้นแหละ อ่ะเรียบร้อย